สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมค่ะ นี่คือรายการ Talk Just Clear และ sabaijai ห้าห้า นะคะ ติดตามเราได้ค่ะ เราสามคนค่ะ เอื้องค่ะ
ก้อยค่ะ
ครับลุงลาบครับ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆค่ะ เป็นเรื่องราวที่เรามาดูแลใจสำหรับคนที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงวัย อ่า ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องหันมาดูแลใจกันค่ะ ช่องทางในการติดต่อเราค่ะ
ช่องทางแรกที่ติดต่อเราได้นะคะ มาทาง Facebook พิมพ์ภาษาไทยค่ะ ใช้คำว่าสบายใจสายใยนะคะ แล้วก็อีก Facebook หนึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์คำว่าบ้านสวนสายใยค่ะ B A N S U A N S A I Y A I ค่ะ
ครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี และ YouTube นะครับเป็นภาษาอังกฤษสบายใจห้าห้าห้า
อืม
S A B A I J A I ห้าห้าห้าครับผม
ค่ะ ก็ติดต่อเราได้นะคะ ตามช่องทางเมื่อกี้ที่ได้บอกไปค่ะ อยากฟังเรื่องอะไรอยากให้เราไปค้นหาข้อมูลก็บอกมาได้เลยค่ะ วันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันก็เป็นชวนค่ะ มาดูแลใจสำหรับคนที่เป็นผู้ดูแล ไม่ว่าจะดูแลคนใกล้ตัว หรือดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากแล้วนะคะ ได้หมดเลย เราสามคนก็อยู่ในฐานะผู้ดูแล วัยนี้แล้วเนี่ยเป็นผู้ดูแลกันทั้งนั้นนะคะ เราก็จะต้องดูแลบุพการีของเราเนี่ย ทีนี้เรียกว่าพลาดไม่ได้ ถ้าเราเนี่ยไม่หันมาใส่ใจ มาทำดีต่อตัวเราเอง เราก็จะเครียดใช่ไหมอืมอ่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปค่ะ เราจะมีให้ลองทดสอบไหมลุงลาบ เขาบอกว่าคนที่สูงอายุเนี่ยมันจะมีสภาวะหนึ่งที่เขาเรียกว่าการกลืนยาก อืม กลืนยากนี่หมายถึงว่าสำลักบ่อย อ่า ถ้าใครเป็นนะคะ ลองค่ะ เดี๋ยวเช็คยังไงให้ลุงลาบพาเช็คเลยค่ะ
ครับอันนี้เราก็เรียนมาจากอาจารย์ผู้ใจดีและผู้น่ารักที่สุดนะครับท่านถ่ายทอดวิชาให้เราทุกอาทิตย์เลย <laughs> เรียนอยู่บ่อยๆเลยครับตรงนี้อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าทดสอบเนาะเอ่อลูกกระเดือกเราเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนลิฟต์นะครับเวลาเราทานอาหารเข้าไปในปากเนี่ยเขาก็จะเหมือนลิฟต์เนี่ยครับจะรับคนนะครับแล้วก็ลงไปอาหารก็เหมือนกับคนเนี่ยครับลงไปลงไปลงไปก็ไปสู่กระเพาะเนาะกระเดือกนี่ทำหน้าที่เหมือนลิฟต์แต่อันนี้พอผู้สูงอายุเนี่ยการทำงานของลิฟต์ตัวเนี้ยมันก็จะสูญเสียไปไม่ดีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้วิธีทดลองง่ายๆเลยนะฮะให้เอามือเรานะจับลูกกระเดือกของเรานี่แหละนะครับแล้วลองเหมือนกลืนกลืนน้ำลายดู จังหวะที่กลืนเนี่ยลูกกระเดือกจะ ขยับขึ้นไปจากนั้นก็จะลงมา เนี่ยครับนี่คืออาการปกติ ของลิฟต์ตัวนี้ของลูกกระเดือกของเราเป็นจังหวะของการกลืนปกติแต่ผู้สูงอายุบางครั้งเนี่ย มันมีแต่จังหวะลงอย่างเดียวก็เลยเกิดอาการสำลักที่บางทีทางการแพทย์เขาเรียกว่าสำลักเงียบเนาะซึ่งบางทียังเกิดกับคนที่ใกล้ๆตัวผมนี่แหละ นะครับว่าผมก็จะว่าเขาอยู่เรื่อยเลยเอ๊ะทำไมแสดงว่าอยากพูดเนี่ยเวลาจะพูดปุ๊บ ใช่ไหมแล้วก็จะกินเข้าไปด้วยเนี่ยเกิดอาการสำลักเลยเขาบอกว่าไม่นะเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยครับบางครั้งมันมาจาก เขาเรียกว่า อุปกรณ์ในร่างกายเราเนี่ยเนาะส่วนต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเริ่มเสื่อมหรือมันทำงานผิดปกติ ตรงนี้วิธีเทสง่ายๆเนาะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็น อาการสำลักเงียบในผู้สูงอายุหรือไม่ครับ
ลองทำดูนะคะ ลองเอามือแตะคอหอยใช่ไหม แล้วก็ลองกลืนดู
ใช่ครับ
ถ้าใคร ไม่ต้องไปฝืนนะ กลืนตามปกติ ถ้าของใครลงเลยไม่มีขึ้น ตึกหนึ่งนะ <laughs> เตรียมดูแลตัวเองได้แล้วค่ะ เข้าสู่ภาวะที่ว่าจะสำลักเงียบแล้ว แล้วเวลามันสำลักนะ ตัวเองเป็นนะ มันไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะ เวลามันสำลักมันพรวดออกมาเลยนะ พุ่งออกมาเลยนะ น้ำเนิ้มอ่ะ กระจายหมดเลยนะ เออ นี่แหละ พอตอนหลังก็ต้องฝึกกลืนค่ะ วิธีแก้คือต้องฝึกกลืนเช้ากลางเวันเย็น ฝึกกลืนช้าๆ เอาสติมาจับที่ลูก ลูกกระเดือกที่คอเวลากลืนเนี่ย เช้ากลางวันเย็นมันต้องฝึกกลืนสามครั้งเลย สาม สามวันสามเวลาเลยนะ กว่าจะกลับมาเป็นคนปกติได้นี่กลืนตอนนี้ไม่ค่อยสำลักแล้ว เห็นไหมคะ นี่ เป็นได้หมดค่ะ เรายังไม่สูงอายุมากมันก็เป็นได้ เออ เนาะ ทีนี้ เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องภาวะของ ภาวะว้าเหว่ในผู้ดูแล เวลาเรามีสถานการณ์ที่เราจะต้องดูแลคนใกล้ตัว ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายเนี่ย หรือว่าดูแลคนป่วย นะคะ ที่อาจจะมีภาวะทางจิตเวชหรือมีภาวะติดเตียงอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เราพบได้เนาะก็คือ ผู้ดูแลเนี่ยกับผู้สูงอายุเนี่ย อายุมันใกล้กันไหมพี่อ้อย <laughs> คือกำลังจะบอกว่าคนดูแลก็แก่
อืม
คนที่เราเราเป็นเขาเป็นผู้สูงอายุให้เราดูแลเขาก็แก่กว่า มันจะกลายเป็นสังคมแบบนี้ไปไงคะ สภาวะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ คนแก่ดูแลคนแก่กว่า อืม นี่แหละ มันก็เลยส่งส่งผลให้บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราพบเห็นอย่างเงี้ย เพื่อนในวัยวัยเดียวกับเราก็จะเริ่มบ่น ไม่ไหวและ พลิกตัวแม่ก็ไม่ไหว ปวดหลังปวดเอวใช่ไหม อ่า ไหนลองสิคะทั้งสองท่านตอนดูแลคุณแม่ มีภาวะอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ปวดหลังค่ะเพราะว่าผู้เอ่อคุณแม่ป่วยติดเตียงนะคะคราวนี้เมื่อผู้ที่ผู้ป่วยที่ติดเตียงนานๆเนี่ยระยะเวลาเป็นสิบปีเนี่ยเนาะ บางทีร่างกายจะเริ่มเกร็ง เขาก็จะจริงๆถ้าไม่เจตนาหรอกมันเกร็งโดยอัตโนมัติเนาะทำให้เราเนี่ยเวลาจะพลิกตัวท่านหรือว่าจะจับท่านปรับเปลี่ยนท่าหรือว่าจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้จะใส่เสื้อผ้าให้นี่มันมันไม่ใช่ง่ายเนาะ <laughs> มันเราต้องใช้เรี่ยวแรงพอสมควร
ครับสำหรับของผมนี่ ใช้คำว่าเป็นเวลายาวนาน ยาวนานมากผมดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็ยังเป็นโรคอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยไม่ว่าโรคหัวใจและแกก็หกล้ม กระดูกสะโพกหักด้วยตอนนั้นแล้วก็กลับมาป่วยซ้ำทางด้านจิตใจอีก
อืม
นะครับตอนนั้นผมกับพี่สาวเนี่ยดูแลกันอยู่อย่างยาวนานมากถามว่าทำให้เรารู้สึกล้าไหมผมบอกได้เลยไม่ใช่ล้าอย่างเดียว ขอเติมคำว่าเหนื่อยด้วยเหนื่อยล้า
เพื่อนลองถามลุงลาบสิ ลองถามว่า มีเพื่อนที่สนิทกี่คน
ณ
น้อยด้วย
เวลานั้นจริงจริงๆก็มีนะแต่ไม่ได้เจอกัน
นั่นแหละเพื่อนสนิทที่ได้เจอน่ะกี่คน
ที่ได้เจอกี่คนณเวลานั้นโอ้โหน้อยมากเลยผมว่าเหลือหนึ่งถึงสองคนแล้วก็เกือบจะเป็นศูนย์เลย
นั่นแหละค่ะพอเราถูกตัดขาดจากสังคมเกิดความเครียดเห็นไหมคะพอมีความเครียดเกิดขึ้นความเครียดไม่ใช่ความเครียดธรรมดามันเริ่มสะสม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเครียดสะสมเยอะๆเนี่ยมันเกิดอาการของมันคือภาวะหมดไฟ
อืม
มันไม่อยากทำอะไร ไม่อยากออกไปไหนไม่อยากเจอผู้คน จากหมดไฟเนี่ยถามลุงลาบว่าช่วงที่ดูแล เคยไปต่างจังหวัดเคยไปเที่ยวธรรมชาติไหมเคยออกไปสูดอากาศชายทะเลไหมคะ
น้อยมาก น้อยมากแต่แต่ผมเคยนะเคยครั้งครั้งหนึ่งถึงสองครั้งนะ พอพอเลิกงานปุ๊บปกติต้องกลับบ้านเนาะผมพอเลิกงานปุ๊บตอนนั้นประมาณตีสองอ่ะผมขับไปที่ อ่าบางแสนเลยนะ ไปยืนดูน้ำทะเลเนี่ย
อืม
จนถึงเกือบเช้าแล้วขับรถกลับ <laughs> ก็ทำไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยอยู่
อืม
คือคือเรากระหายมากเนาะอยากจะเห็นทะเลบ้างพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าใช้คำว่าน้อยมากเลยผมใช้เวลาดูแลคุณแม่มายี่สิบปีอะ
อืม
ยิ่งกว่าหมดไฟอีกอะหมดทุกอย่างเลย
เนาะ เออช่วงที่หมดไฟอ่ะที่บอกไปดูทะเลไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันน้อยไป วิธีแก้คือต้องใช้ธรรมชาติเยียวยาอย่างน้อยสี่วันค่ะ
น้อยไป โอ้
สี่วัน
ฝันไปเถอะสี่วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หรือว่าสามวันอย่างเงี้ยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งอันนั้นคือถือว่าวิธีเยียวยาอันที่หนึ่งนะถ้ากำลังเกิดภาวะหมดไฟก็คือทางด้านอารมณ์มันรู้สึกเหนื่อยว้าเหว่มากเนาะ ก็ให้ไป เที่ยวธรรมชาติซะหน่อยสักสี่วัน เสร็จแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้น กลับมาแล้วไม่ดีขึ้นยังเป็นอีกอันนี้ภาวะความเครียดสะสมเพิ่มอีกเรียกว่าภาวะหมดใจ
โอ้โห เมื่อกี้หมดไฟตอนนี้หมดใจอีก
ใช่และถ้ายังไม่ดีขึ้น
แต่ของผม
ก็คือภาวะว้าเหว่
อ๋อ
อารมณ์
แหมจะเติมนิดหน่อยว่าหมด
อืม
ไฟหมดใจแล้วของผมก็ยังมีหมดตังค์ด้วย ไม่ได้ทำงานตังค์หมด
<laughs>
มันไปไม่เป็นเลยตอนนั้นนะ
ค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะถ้ามีสภาวะหรืออาการที่รู้สึกว่าตัวเองหมดไฟ หมดใจนะคะแล้วก็รู้สึกว้าเหว่ รู้สึกแย่นะความเครียดสะสมเนี่ยต้องพาตัวเองไป ยืดหยุ่นทางสมองไปพักผ่อนนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพบจิตแพทย์เพื่อที่จะรักษาอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีการออกกำลังกายแล้วก็พบจิตแพทย์ด้วยเนี่ยก็จะมีเวลาใน เขาให้เลยสั้นๆคือหกเดือนก็จะกลับมาเป็นคนปกติได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องรักษายาวไปเลยถึงหกปีเนี่ย เออเนาะ ทีนี้วันนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรากำลังมีสภาวะที่ว้าเหว่ทางอารมณ์เนาะ รู้สึกแย่ เราก็ลองมา ทำให้สมองมันผ่อนคลาย วันนี้มีวิธีการค่ะ ทำให้สมองผ่อนคลายทางอารมณ์เนาะเรียกว่าเป็น emotional resilience ให้ยืดหยุ่นสมองได้ยืดหยุ่นทางอารมณ์ เรามีให้เลือกให้พี่อ้อยเลือกแทนคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมค่ะเรามีเทคนิคอยู่ทั้งหมดนี่ เทคนิค resilient emotional resilience อยู่ทั้งหมด สิบสาม เทคนิค ให้พี่อ้อยเลือก หนึ่งถึงสิบสาม อยากได้เลขอะไรคะ
หมายเลขหนึ่งแล้วกัน
เอาเลขหนึ่งเลยเหรอโอเค
อืม
อ่า หมายเลขหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่หมอดูนะ มันเป็นไพ่ค่ะไพ่นี่ ไพ่ resilient เห็นไหมนี่
ลองโชว์ชัดๆหน่อยค่ะ อืมนั่นแหละโอเคตอนนี้โอเค
เป็นมิตรกับตัวเอง เทคนิคแรกเลย
อุ้ยใช้บ่อยมากเลย
เมื่อเรา ละเวทางอารมณ์เดี๋ยวฟังอ่านนิดนึงนะแม่หมอจะบอกนะคะ เมื่อคุณเผชิญความยากลำบากหรือหรือรู้สึกเครียดให้หยุดเพื่ออยู่กับปัจจุบัน ลองสังเกตว่าคุณกำลังตอบโต้กับตัวคุณอย่างไร คุณมีปฏิสัมพันธ์กับตัวเองอย่างไร ลองถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนรักของฉันกำลังประสบกับ ความรู้สึกเช่นเดียวกันนี้ ฉันจะตอบสนองเขาอย่างไร ฉันจะพูดและจะบอกเขาอย่างไร อ่า
โอเค จะลองดูนะจากไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ วิธีการหมายเลขหนึ่งเป็นมิตรกับตัวเองเนาะอย่างสมมติวันนี้เราดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างเหนื่อยล้ามาก แล้วก็ดูอยู่คนเดียวเนาะเราก็จะแบบ โอบกอดตัวเอง เออ วันนี้อ้อยเธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าเธอเป็นลูกที่น่ารักมากเลย เธอดูแลคุณแม่อย่างดี เพราะเธอรักคุณแม่ใช่ไหม มันก็ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่หรอกนะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพราะๆนะเนี่ยเนี่ยเรามองท้องฟ้านะ โอ้ท้องฟ้าสดใสมากเลยอุ้ยนกบินมานกก็น่ารัก เห็นไหม เรายังโชคดีนะที่เราเนี่ยยังมีร่างกายที่แข็งแรง สามารถที่จะได้เห็นท้องฟ้าใสๆ ได้ยินเสียงนกเพราะๆ และยังได้ดูแลคุณแม่ได้ด้วย
อืม
เนี่ยแค่นี้มันก็จะโอเค มันจะหายเหนื่อยเนาะ
อ่าเห็นไหมคะ นี่ก็คือหนึ่งเทคนิคง่ายๆ คือหันกลับมาเป็นมิตรกับตัวเอง มีตัวเองเป็นเพื่อน และก็โอบกอดตัวเอง ปลอบตัวเอง ให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ ไม่ยากใช่ไหมคะ
หมูมากเลยเนาะ <laughs> หมูมาก
ง่ายๆคือพูดกับตัวเอง ปลอบประโลมตัวเอง
อืม
และเราก็เข้าใจว่าเรากำลังทำหน้าที่ที่ดี
อืม
เป็นหน้าที่ที่เรา มีความสามารถที่จะทำได้ นะ
อืม
เห็นไหมคะ นี่ก็คือยกตัวอย่างแค่เทคนิคเดียว ที่เราจะจัดการความยืดหยุ่น ยืดยืดหยุ่นทางอารมณ์เนาะ มันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ และก็ป้องกันโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล ภาวะความเครียด บางทีความกลัว ความโกรธเนี่ย ที่มันอยู่ในใจเราหรือความเศร้าเนี่ย มันก็จะดีขึ้น เมื่อกี้ แค่ได้ยินพี่อ้อยพูดกับตัวเอง เรายังยิ้มไปด้วยเลย ไหม เรายังรู้สึกดีเลยอะ รู้สึกเออ เออ ใช่ ใช่ จริงๆเขาพูดกับตัวเขาเองนะ แต่เราก็รู้สึกดีว่าเราก็ผ่อนคลายไปด้วยนะ เรารู้สึกดีว่าได้ได้ยินอย่างนี้ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบ เอามา เอาเข้ามาดูแลกับตัวเองด้วย ช่วยได้นะคะ อ่า ทีนี้ในกรณีที่เวลาที่ ว้าเหวทางสังคมก็คือที่ลุงลาบก็บอกว่าเวลาที่เราอยู่คนเดียว เราก็ช่วยตัวเองในเรื่องของการดูแลตัวเองนะ เวลาที่เราตัดขาดจากโลกภายนอก มันก็มีวิธียืดหยุ่น นะคะ ความว้าเหวทางสังคม ก็มีไพ่ Resilient Social Resilience หรือ การยืดหยุ่นทางสังคมเข้ามา ใบที่หนึ่งถึงใบที่สิบสอง ลุงลาบจะเลือกไป
จัดไปเลยใบที่สามผมชอบเลขสามที่สุด ในชีวิตเคยถูกลอตเตอรี่เพราะเลขสามนี่แหละ
โอเค
<laughs> เกี่ยวด้วย
แม่หมอหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้โหมีบ้านอยู่บนต้นไม้แล้วมีอะไรห้อยๆก็ไม่รู้
อ่านเห็นไหมคะ
เชือก
มันก็ได้
อ่าเขาบอกว่าไพ่ตัวนี้ทำนายว่าคุณจะต้องเชื่อมต่อกับทีมชีวิตค่ะ
อู้
อ่าฟังคำทำนายก่อนนะคะ ท่ามกลางทีมชีวิตของคุณ ใครคือคนที่มีพลังงานดีๆ ที่คุณอยากจะใช้เวลาร่วมกับเขาในวันนี้ หรือคุณจะติดต่อกับเขาในวันนี้ได้ไหม ใครคือคนที่กำลังเผชิญเรื่องยากและต้องการความช่วยเหลือ การสนับสนุน และต้องการกำลังใจในวันนี้ คุณจะใช้เวลาร่วมทุกข์กับเขาได้ไหม หรือทำให้เขารู้ว่าคุณกำลังคิดถึงเขาได้ไหม
โอ้ my god <laughs> แค่เจอไพ่ยังเจอทางตันเลยนะเนี่ย แต่ถ้าผมพูพูดด้วยตรรกะเมื่อกี้ผมได้ยินอย่างนั้นนะผมก็นึกนึกว่า ให้ผมไปเชื่อมต่อกับทีมชีวิตเนี่ยตอนนั้นทีมชีวิตผมอ่ะ มันเผชิญเรื่องเดียวกัน
อืม มีไหม
มันเครียดมันเครียดด้วยกันทั้งกลุ่ม
อืม
มันก็ไม่น่าจะช่วยอะไรกันได้เนาะพอคุยกัน
อ๋อ
คุยกันแทนที่จะดีกลับเป็นทะเลาะกันเพราะทั้งทั้งกลุ่มที่ดูแลคุณแม่คุณพ่ออยู่มันเครียด เนาะแต่เมื่อกี้ ผมลองคิดบวกดู ลองคิดบวกดู ก็ยังดีกว่าคนที่ไม่มี คนมาร่วมทุกข์อ่า พูดถึงนะในพี่น้องผมเนี่ยมันก็คือคนหัวอกเดียวกันถ้าผมคิดใหม่นะผมจะจะรู้สึกว่าเริ่มคิดบวก แล้วก็ชวนกัน ดูแลคุณแม่คุณพ่อด้วยความสนุกสนาน ครับ ผมคิดนอกกรอบนะอาจจะตอบไม่ตรงกับไพ่นะ ผมจะหาทีมชีวิตใหม่ เข้ามาสนับสนุน อ่าเช่นตอนนี้นะผมรู้จักอ่าคนที่ดูแลผู้สูงอายุเนาะชื่ออ่าจอยบ้าง
อ่า
น้องเขียวบ้าง น้องพรบ้างเนี่ยผมจะเอา คนดูแลผู้สูงอายุเหล่าเนี้ยเข้ามาอยู่ในทีมผมอ่าช่วยแบ่งเบาผมผมก็ได้ไปเที่ยวบ้างไป
อืม
ผ่อนคลายบ้างแม้กระทั่งพี่สาวก็ได้ไปเรียนทำขนมไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็จะรีแลกซ์ขึ้นนะครับ
อืม
ผมเข้าใจแล้วครับคำว่าทีมเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นทีมเดิมๆเรานอกกรอบเลยไปหาทีมใหม่ ไปหา กลุ่มใหม่ๆเพื่อที่จะได้ความรู้ใหม่ๆ
อืม
มา ดูแลคุณแม่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับกับอะไรเดิมๆไอ้เดิมๆเนี่ยมันทำให้ผมเฟลใช่ไหมทำให้ผมแย่ใช่ไหม
อืม
ต่อให้พวกผมพยายามคิดทางออกไงมันก็หมุนวนเหมือนพายเรือในอ่าง แต่ถ้าเราไปหาคนข้างนอกที่เขามองไกลๆออกมาเนี่ยทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำอย่างนี้ล่ะ โลกเปลี่ยนเลยซึ่งมันเป็นประสบการณ์จริงนะผมนำเอาเอ่อ คำแนะนำเนาะเหล่าเนี้ยมาใช้กับครอบครัวภรรยาของผม โลกเปลี่ยนเลยครับครอบครัวเขาสบายเลยเพราะเขาจ้างคนมาดูแลตัวเขาเองก็ได้ไปทำงานนะครับแล้วก็ลูกๆทุกคนก็ได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำด้วย
ค่ะ อืม
ผมว่าดีกว่าที่จะดูด้วยความกตัญญูแต่ ลืมเขาเรียกว่าใช้ปัญญาเนาะมันก็ทำให้เรากลายเป็นความเครียดและเป็นความว้าเหว่ที่มันตรงกับหัวข้อเนอะว้าเหว่ในสังคมอะไรเงี้ย
ใช่
บางทีมันก็ดูหดหู่ อะไรเงี้ยจริงๆมันการดูแลผู้สูงอายุมันไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นถ้าเรารู้จักวิธีจัดการอย่างเหมาะสม
อืมใช่แล้วค่ะ ทีนี้หลายๆคนที่กำลังดูแลอยู่ จริงๆแล้วสังเกตไหมว่า เขาจะไม่ค่อยได้พูดคุยกับคนนอกบ้านเลย จะอยู่แต่คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ป่วยที่เขาดูแลอยู่ ตอนนี้อาจจะต้องเปิดเชื่อมโยงกับคนอื่นบ้างเนาะแล้วก็จัดการ ความให้ความยืดหยุ่นทางอารมณ์อืม ทีนี้ ในกรณีที่ ถ้าเป็นเราเนี่ย ในมุมมองของเราเนี่ย เราคิดว่าการที่ เราเป็นผู้ดูแลเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองเรื่องอะไรบ้างอืม พี่อ้อยคิดว่าต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างถ้าเราต้องเป็นผู้ดูแล
เราก็ต้องดูแลสุขภาวะเนาะทางกายกับทางใจควบคู่กันไปใช่ไหมคะเรื่องกินอยู่หลับนอนนะคะ
อืม
กินเป็นเวลาไหมอาหารมีคุณค่าพอไหมใช่ไหมคะพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าเงี้ยค่ะอากาศสิ่งแวดล้อมมันดูสดใสสดชื่นไหม ค่ะ
ลุงลาบล่ะคะ ในฐานะที่เป็นผู้ดูแล
คำถามถามว่าอะไรนะครับ
ถามว่าเราต้อง จัดการอะไรกับตัวเราเองบ้าง
อ๋อ ของผมนะถ้าง่ายที่สุดนะในผมนึกภาพกลับไปนะ ก็คือ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้อารมณ์ดีได้นะมนุษย์เราทุกคนเลยคือการกิน <laughs> ผมจะใช้ เขาเรียกว่าการกินบำบัดนี่แหละเนาะ หาของอร่อยอร่อยกินแต่ต้องเป็นของที่มีประโยชน์นะอะไรเงี้ยของมีประโยชน์หลายอย่างนะครับไม่ว่าอาหารมังสวิรัติผลไม้อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ อารมณ์ดีขึ้น เมื่อวานผมได้อ่าน บทความหนึ่งนะเขาบอกว่าการกินองุ่นแช่แข็งเนี่ย มันช่วยคลายความวิตกกังวลได้ด้วย คลายความเครียดได้ด้วย มันก็จะมีตรรกะทางการแพทย์นะว่าต่อมอะไรมันทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยบางครั้งเราก็จะช่วยได้ตัวผมเองเวลามีอะไรแย่ๆมากๆผมชอบกินช็อกโกแลตไม่รู้ทำไมเนาะ พอได้ได้ทานช็อกโกแลตแล้วรู้สึกว่า อารมณ์มันดีขึ้น
อืม
อ่าตรงนี้เป็นการกิน และสิ่งสำคัญที่สุดเท่าที่ประสบมานั่นก็คือการได้ท่องเที่ยว ออกไปจากโลก โลกนะโลกเดิมๆที่เราอยู่เนี่ยเราเราเห็นแต่ผนังห้อง เราเห็นแต่ อะไรซ้ำๆเนี่ยใช่ไหมครับพอเรา เคลื่อนตัวเองออกไปอีกที่หนึ่งเนี่ยนะไปต่างจังหวัดโอ้ไปไหว้พระเห็นโบสถ์สวยงามไปเจอหลวงพ่อได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มองว่ามันจะช่วยให้เราคลายเครียดและเป็นเหมือนการชาร์จแบตให้เรากลับมาสู้ใหม่ได้ นะฮะตรงนี้
อืม
แล้วก็อาจจะถ้าถ้าอยู่บ้านนะครับถ้าอยู่บ้านผมว่าไม่มีอะไรดีกว่าการคิดเรื่องบวกๆอ่ะ
อืม
ไม่ว่าอยู่บ้านเอาโอเคฉันอยู่บ้านก็ออกกำลังกายในบ้าน ฉันอยู่บ้าน ฉันก็ดูหนังได้ไม่ต้องไปโรงหนังฉันอยู่บ้านถึงมันไม่ได้ออกไปกินเราก็สั่งไรเดอร์มาส่งได้ถูกไหมครับ โอ้ได้เยอะแยะเลยเนี่ยถ้าเราคิดบวกเราไม่เครียดนะในบ้านจริงๆมันก็มีความสุข สามารถมีความสุขได้อะแต่ตอนนั้นผมมองไม่เห็นเนื่องจากความเครียดมันบล็อกผมเอาไว้
อืม
แล้วผมก็จะคิดลบทั้งวันทั้งคืนเลยนะมีแต่คำถามทำไมชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเราเป็นอย่างนี้ แย่เลยถ้าเป็นตอนนี้ผมว่าสามารถปรับใจได้ท้ายที่สุดสิ่งที่พาผมผ่านพ้นวิกฤตมาได้ก็คือ พุทธศาสนา
อืม
เรื่องเดียวเลยพอเราศึกษาทางพุทธเยอะๆนะว่าคนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายแม่ผมก็ต้องไม่พ้นสี่หน้าที่นี้ถูกไหมฮะตอนนี้แม่ก็ทำหน้าที่เจ็บแล้วผมก็ต้องทำหน้าที่ดูแลแล้ววันหนึ่งผมก็ต้องเจ็บพอแม่ตายวันหนึ่งผมก็ต้องตาย หนีไม่พ้นเพราะเราคิดได้เงี้ยเออมันเบาเลยอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์นี่เองว่า มันก็มีอยู่สี่อย่างแค่เนี้ยเกิดเสร็จก็ต้องแก่เนี่ยตอนนี้ก็แก่แล้วผมหายหมดหัวแล้วเดี๋ยวก็ต้องเจ็บเริ่มเจ็บนี่ก็มาละ อีกสักพักหนึ่งผมก็ต้องจากโลกนี้ไป ก็ง่ายๆพอคิดได้เนี้ยมันเบานะเหมือน ครูบาอาจารย์ที่เคยไปปรึกษาท่านนะท่านก็มักจะพูดว่าให้ใช้มรณานุสติให้มากก็คิดถึงความตายเป็นที่ตั้งอ่ะ
อืม
แล้วชีวิตมันก็จะ ผ่านอะไรไปได้
อืม
บางครั้งเราเจออะไรร้ายๆเนาะเหตุการณ์เรื่องนี้โอ้ร้ายเหลือเกินทำไมมันเป็นนี้พอเราเอาความตายมาตั้งปุ๊บนะไม่มีอะไร น่ากลัวไปกว่า มีแล้วอ่ะพอตายมันจบทุกอย่างอ่ะปุ๊บไอ้เรื่องที่กำลังแย่ๆเนี่ยฉันเสียเงินไปห้าแสนแล้ว มันก็ไม่เสียดายละก็ช่างมันไปเถอะอาพาธไปแล้วห้าแสนอะไรเงี้ยมันก็วางลงได้ไหมนั้นเราวางไม่ลง
อืม
ผมก็เชื่อว่าศาสนาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราพ้นวิกฤตชีวิต ไปได้
อื ก็มีหลายคนบ่นมานะคะ ว่าดูแลคนผู้สูงอายุเนี่ย ส่วนมากจะเจอผู้สูงอายุของเราเนี่ยขี้บ่น
อืม
แล้วก็หลงลืม กินแล้วบอกไม่ได้กินอย่างเงี้ย เป็นบ่อยเนาะ ก็ทางสถิติเขาบอกว่าคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย สมองเนื้อสมองมันเนี่ยมันจะมีเนื้อสีเป็นสีเทาเยอะ เพราะมันยึดติด มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ยึดติดเนี่ยมันจะยึดติดภาพซ้ำๆ สมองมันก็จะใช้งานกับข้อมูลที่มันเป็นสีเทาเนี่ย แล้ว เขาเองเขาก็จะเริ่มพูดซ้ำพูดบ่อยพูดบ่นเนี่ย จริงๆมันไม่ได้เป็นเพราะเขาอยากบ่นหรือเขาขี้บ่นนะ มันเป็นที่โรคเป็นภาวะของสมองที่มันเสื่อมอะค่ะ นี่แหละ เรา เราได้ทำความเข้าใจด้วย แล้วในขณะเดียวกัน เดียวกันเนี่ย ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยจะมีภาวะของการเขาเรียกว่าว้าเหว่ในช่องปาก ก็อย่างเมื่อกี้ที่ตอนต้นรายการเราบอกเนอะกลืนไม่ได้เนี่ย
อืม
สุขภาพฟันแย่ลง กินอาหารเคี้ยวไม่ได้ ปากเนี่ยฟันไม่มีหรือส่งผลให้เวลากินไม่ได้ อย่างลุงล่าบอกกินจะดีที่สุดใช่ไหม ก็ส่งผลให้ไม่อยากทำอะไร นอนอย่างเดียว หรือบางคนตอนกลางคืนนอนไม่หลับ กลางวันหลับ กลางคืนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่นเนี่ย ภาวะพวกนี้ค่ะ มันส่งผลให้บางครั้งเนี่ย คนที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ก็มี แล้วก็ส่งผลให้เกิดเป็นความวิตกกังวลขึ้น และสุดท้ายก็ซึมเศร้า เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูแล ตัวเองด้วย ต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายหลายอย่างมากเลยง่ายๆ จี้กงก็ได้ โยคะก็ได้นะคะ ต้องออกกำลังกายควบคู่ ผ่อนคลายตัวเองให้เป็น และเทคนิคเมื่อกี้ทั้งสองอันที่ พี่อ้อยได้บอกก็คือได้จับ เทคนิคเจอก็คือเรื่องของเป็นมิตรกับตัวเอง และลุงลาบก็จับเจอเป็นทีมชีวิต เชื่อมโยงกับทีมชีวิต อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีทีเดียว แล้วก็สำคัญมาก ที่จะทำให้เราเนี่ยออกจากความว้าเหว่ได้
ค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากเสริมคือว่าเออถ้าเกิดว่าสมมติว่าครอบครัวที่ต้องดูแลผู้สูงอายุเนาะเป็นครอบครัวของเอ่อฐานะปานกลางนะคะหรือฐานะร่ำรวยเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ยากไร้เนี่ยน่าเห็นใจมากๆเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่หมดไฟหมดใจมันหมดเงินมันไม่มีเงิน
อ่ะ
มันอยากสมมติว่ามันเครียดอยากจะกินไอศกรีมสักแท่งหนึ่ง บางทีก็ไม่ไม่มีสตางค์ไปซื้อเลยเนี่ยอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าการได้ฝึกใจอ่ะสำคัญมากเลยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งถ้าเรา มีความขัดสนด้วยเนี่ยการฝึกใจเนี่ยมันเป็นเป็นสุดยอดแหละเหมาะกับทุกคนนะคะฝึกใจให้ยอมรับความจริงของสรรพสิ่งเนาะบางทีตอนนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ในภาวะที่แย่มากๆเลยเหนื่อยมากๆเครียดมากๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเปิดอาจจะเป็นโทรทัศน์หรือว่าโทรศัพท์ดูข่าวอันนึงนะข่าวสงครามเนี่ยที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย คุณเห็นสภาวะตรงนั้นเนี่ยบางทีเราย้อนกลับมาดูตัวเองจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังมีคนที่แย่กว่าเราเนาะ อันนั้นมันบ้านเรือนพังพินาศแล้วมันก็ผู้คนก็แบบ ทำพิการมันเสียชีวิตนะคะบางทีมันต้องเหมือนกับ มองว่าบางครั้งมันมีโลกที่ลำบากกว่าเรานะ หมู่คนที่กำลังทุกข์เข็ญกับเราเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ
อืม เราเห็นคนอื่นทุกข์กว่า เรารู้สึกเราเบาลง
ใช่เรารู้สึกว่าเออ เออเราเบาลง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ
นะ ไม่เป็นไรมีเพื่อนร่วมทุกข์เต็มไปหมดเลยค่ะ
เต็มไปหมดทั้งโลก
ใช่ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับ คนที่กำลังเป็นผู้ดูแลดูแลคนที่เป็นผู้สูงอายุหรือคนป่วยนะคะซึ่งมีสภาวะที่เริ่มว้าเหว่แล้วกลับมาดูแลใจกันนะคะอย่าปล่อยให้มันเป็นความเครียดที่เรื้อรังสะสมจนกระทั่งกลายเป็นโรควิตกกังวลและซึมเศร้า ฝากไว้ค่ะถ้าสนใจในเรื่องอะไรก็ส่งมาตามช่องทางที่เราให้ไว้นะคะอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ